สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมารีวิวนะครับเหรียญ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโม รุ่นเพชรพยัคฆ์ปากน้ำโพนะครับ เป็นรูปแบบ กล้องนะครับ เป็นสีฟ้า ข้างหน้าก็จะเป็น หน้าเสือนะครับ ครับก็ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ <coughs> เหรียญนี้ก็สิเป็นเหรียญนะครับ ทองทิพย์นะครับ ลงยาขอบดำ รายการที่ ห้าจุดหกหนึ่ง นะครับ เลขโค้ด เจ็ดสี่ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเสือ ข้างหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นางเสือ นะครับเป็นเสือพยัคฆ์นะครับ สวยงามคือกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ ก็ เบิ่งเอานะครับนักสะสมนะครับ อันนี้ก็น่าเก็บคือกันนะครับรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่น่าเก็บ สะสมคือกันนะครับเหรียญก็ สวยงามนะครับ ใหญ่หนาดีคือกันนะครับ สร้างทั้งหมดนะครับ หมื่น สี่พันเก้าร้อย เหรียญนะครับ นะครับรุ่นนี้ รุ่นเนื้อนะครับ มาเบิ่งเหรียญที่สองไปพร้อมๆกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพิ่น อันนี้จะเป็นทองทิพย์คือกันนะครับทองทิพย์ลงยา ขอบเหลือง แล้วเบิ่งตัวเสือนะครับพี่น้อง เสือ ดูขนาดเลยนะครับ สวย แกะแกะบอกแกะแบบได้สวยนะครับ อันนี้สวยอีหลีนะครับบ่ได้ชมนะครับ เป็น อีกรุ่นนะครับที่ น่าสะสมนะครับ อันนี้เลข เก้าสามนะครับเลขเก้าสามเป็นเลขคู่เบิดทั้งสองเหรียญนะครับ นะ ผมปิดมาอยู่ห้าเหรียญนะครับปล่อยไป สองนะครับ เหลือสามนะครับเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับเอาไป อัดกรอบไว้นะครับ เก็บเนื้อไว้แล้วนะครับ อันนี้ ผมไม่ได้แกะ หมายเลขออกนะครับยังซีลเดิม ซีลเดิม อ่ะ หาเก็บได้นะครับ ตาม ศูนย์ตาม มือเล็กๆนะครับ เขาอาจสิปล่อยให้เก็บอยู่ อันนี้ผมก็สิขอเก็บแล้วล่ะ ครับเอามาให้ เบิ่งเอามารีวิวให้เบิ่งนะครับ เนี่ยเบิ่งตัวเสือนี่ งามบ่ อืมผมก็ว่างามอยู่ล่ะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอ นะครับ หยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝาก กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ผมสิได้มารีวิวพระให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ หลายๆรุ่น ครับมีหลายรุ่นอยู่นะครับ เนี่ย ครับสุดท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ
อย่าลูกชายบ่ได้ยินเด้